ในวันนี้นะครับน้ากบจะพาเพื่อนๆไป เล่นน้ำออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ตอนนี้น้ากบอยู่ที่อาคาร ศูนย์กีฬาแห่งเทศบาลเมืองอโยธยานะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับน้ากบจะพาเพื่อนๆไป เล่นน้ำออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ตอนนี้น้ากบอยู่ที่อาคาร ศูนย์กีฬาแห่ง เทศบาลเมืองอโยธยานะครับ ก็วันนี้อากาศร้อนนะครับ ก็เลยพาเด็กๆนะครับ มา เล่นสระว่ายน้ำกันนะครับ ที่นี่นะครับ เปิด สระว่ายน้ำ ให้ประชาชนนะครับ มา ว่ายน้ำออกกำลังกายกันนะครับ มีทั้งสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ฟิตเนสนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู สระว่ายน้ำด้วยกันนะครับผม นี่ครับ หลังจากจอดรถในเทศบาลอโยธยาแล้วนะครับ ที่จอดรถเยอะแยะเลยนะครับ ก็ เข้ามาทางด้านนี้นะครับ ให้ถอดรองเท้า ที่วางรองเท้าก็จะมีเป็นสัดส่วนอยู่นะครับ วันนี้คนเยอะก็เลยล้น นะครับ ก็มาถึงนะครับ ให้มาชำระเงินในห้อง ในออฟฟิศก่อนเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ ภายในห้องชำระเงินนะครับ ก็ สำหรับ เด็กที่เกินอายุสิบแปดนะครับ ก็เสียเต็มราคานะครับ อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผม ส่วนถ้าเป็นเด็กอายุประมาณ ต่ำกว่าสิบแปดก็เสียครึ่งราคานะครับห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม โอเคมาดูกฎกติกากันนะครับผม นี่ครับ ระเบียบของสระว่ายน้ำนะครับ มีทั้งหมด นะครับข้อควรปฏิบัติมีเจ็ดข้อด้วยกันนะครับ ส่วนข้อห้ามมีแปดข้อนะครับ ตามเนื้อหานี้นะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีล็อกเกอร์ไว้ให้เก็บสัมภาระด้วยนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ จะเป็นสระว่ายน้ำค่อนข้างกว้างนะครับห้า ประมาณห้าสิบเมตรได้นะครับผม ห้าสิบเมตรคูณสามสิบเมตรนะครับ ก็เป็น สระว่ายน้ำในร่มนะครับ ไม่ต้องกลัวฝนตกเลยนะครับ มา เล่นน้ำกันได้เลยนะครับ แล้วก็มุมนั่งนะครับ นะครับ มุมนั่งมีหลากหลายที่นั่งให้เราเลือกมุมนั่งได้เลยนะครับ ผมนี่นะฮะ ครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนชุดแล้วนะครับ ก็ต้องไปให้ ต้อง เข้าไปชำระล้างร่างกายกันนะครับ ก่อน ก่อนที่จะลงสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ อย่างนี้ครับต้องแต่งกาย ชุดว่ายน้ำเท่านั้นนะครับ นี่ ต้องสวมหมวกนี้เท่านั้นนะครับผม ทั้งผู้หญิงและผู้ชายต้องสวมหมวกนะครับ ผมนี่นะครับ อันนี้คือประชาชนวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับ ที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ เป็นช่วงอากาศร้อนพอดีนะครับ ก็ ประชาชน บ้านใกล้เรือนเคียงหรือ นักท่องเที่ยวก็มานะครับ เมื่อกี้เห็นชาวจีนนะครับ มาเป็นกลุ่มเลยนะครับ ก็เล่นน้ำฝั่งนู้นกันอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ให้ สำหรับมุมนี้นะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่า swimming foam นะครับ สำหรับให้เราเกาะว่ายน้ำได้นะครับผม นี่นะครับ นี่ฮะก็ขบวนนักกบนี้ครับอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวนักกบจะลงไปเล่นนะครับอ๋อเดี๋ยวพาไปดูสระว่ายน้ำเด็กก่อนนะครับ มีสระว่ายน้ำเด็กด้วยนะครับ ผม อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้คือบริเวณสระว่ายน้ำของสำหรับเด็กเล็กนะครับ ผม ก็สระมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเมตรนะครับ กว้างอ่ายาว ยี่สิบ เมตร กว้างประมาณ สิบ เมตรนะครับ ความสูงก็ประมาณ น่าจะประมาณร้อย หนึ่งร้อยเซนนะครับผม โอเคครับผมก็จะมีกาดไว้คอยดูเด็กด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่มีเด็กมาเล่นครับ ก็ ยังไม่มีกาดมาสแตนบายนะครับผม โอเค เดี๋ยวนักกบจะขอตัวไปเล่นน้ำแล้วนะครับ ส่วนด้านบนด้านบนลืมไป ด้านบนนะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งคือฟิตเนสนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ฮะขึ้นไปชั้นสองนะครับ ก็จะเป็น โซนฟิตเนสนะครับผม ก็ใครไม่เล่นน้ำก็มาออกกำลังกายฟิตเนสด้วย อัตราค่าบริการเดี๋ยวต้องสอบถามภายใน ออฟฟิศนี่นะครับ ก็น่าจะเป็นสมาชิก น่าจะมีส่วนลดนะครับ ทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ ฟิตเนสนะครับ โอเค ตอนนี้นักกบรีวิวให้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนักกบจะลงไปเล่นน้ำกับเด็กๆแล้วนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย อ้วน นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ดูดูสภาพน้ำนะครับ ใสกิ๊กเลยนะครับ ผมน้ำใส นะครับ เหมาะกับการเล่น ในช่วงอากาศร้อนๆเลยนะครับผม โอเค ผมเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ชูชีพลักษณะแบบนี้นะครับ ห้ามนำมาเล่นเด็ดขาดนะครับ วันนี้น้ากบไม่ทราบกติกานะครับ ก็ ลักษณะแบบนี้คือห้ามเอาลงน้ำนะครับ มีกฎข้อห้ามอยู่นะครับ ให้ใช้ swimming foam เท่านั้นนะครับ ที่อยู่ตรงมุมขวานู้นนะครับ เท่านั้นนะครับ แบบนี้ห้ามใช้นะครับ ผม โอเค เดี๋ยวน้ากบจะลงน้ำแล้วนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.แล้วนะครับ ก็ได้เวลาเลิกเล่นสระน้ำกันแล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มหนาวกันแล้วนะครับน้ากบเลิกก่อนเพื่อนเลยนะวันนี้หนาวมากนะครับ สี่โมงก็เลิกแล้วนะครับ เด็กๆเพิ่งจะเลิกเมื่อกี้นี้เองนะครับ ตอนนี้กำลังไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าอากาศร้อนพอสมควรนะครับ ก็เราก็เลย นัดกันมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำอโยธยานะครับ ผม สุดยอดครับผมวันนี้ชุ่มฉ่ำกัน ทั่วหน้าเลยนะครับ โอเคแล้วไว้พบกันใหม่นะครับ ว่าน้ากบจะไปรีวิวที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้ากบ Nakrob Samurai ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ผมนอกจากฟิตเนสและสระว่ายน้ำนะครับ ก็จะมีสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอีกหนึ่งที่หนึ่งนะครับ ก็ไว้คอยใช้บริการประชาชน บ้านใกล้เรือนเคียงหรือต่างจังหวัดสามารถมาเช่าสนามได้นะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย